เอาใส่มาม่าไม่ได้
พี่กินรสอะไร
พี่กินรสอะไร หมูสับกับ
ที่เอานี่มาต้มโค้ง
อ๋อต้มโค้งอ่ะ
แบบที่นิวบอกนิวชาร์จอ่ะ
ครับ
อ่า
นิวบอกว่านิวชาร์จกับ power bank ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือนิวจะมี power bank สองอันชาร์จ
ครับผม
แบบสลับไปสลับมาปุ๊บปั๊บโป๊กดา
ใช่ ใช่แล้ว
พี่ยังไม่ลงมาเลยเหรอเราเป็นทาสเขาอะ
เออว่าไงจ๊ะ
แล้วยังไงแล้วนิวคิดว่ามันเป็นยังไงนิวชาร์จ
คุณลุง
คุณหลวงลั่นเลย
คืออันนี้ผมคิดของผมไปเองคิดเองว่า
ว่า มันดีกว่าไอ้ชาร์จ
ชาร์จจาก power bank อ่ะมันก็คือไฟที่อยู่ในเซลล์ของแบตใช่ไหม
อ่า
ซึ่งมันน่าจะ safe มากกว่าไฟจากโวลต์ของบ้านที่แบบมันแรงกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อคือแบบน่าจะปลอดภัยกว่า
ถึงมันจะ น่าจะปลอดภัยกว่า
อืม
คือไม่ใช้อะแดปเตอร์ชาร์จ
ใช่คิดว่าไฟบ้านเห็นข่าวเยอะไงว่าแบบอะแดปเตอร์ไม่ดีไฟมัน
ระเบิด แล้วไม่แล้วข่าว power bank ระเบิดมันก็เยอะแยะมันไม่ดูวะ
ไหล แปลงมาไม่ดี
<laughs> ไม่ได้เปิด
ฮะ
power bank
ในช่องนั้นไง
ผมก็เลือกใช้
อ๋อไม่ได้เปิดช่องนั้นเปิด
power bank ที่แบบมีประกันมีคุณภาพของแท้อะไรเงี้ยอีลูป
มีคุณภาพ อย่างเช่น อ่า
เฮ้ยพูดไม่ได้เพราะมันเป็นสปอนเซอร์
อ๋อไม่ได้แต่ตัดทิ้ง
ไม่ได้
อีอูอีอู
ตัดทิ้ง
อีอูว่างั้น
อีอู
อีอูด
เอาแก้วหน่อย
แล้ว
แล้ว
พี่
ก็
ตั้มว่าไงนะตั้มบอกไงนะ
คืองี้อันนี้เราพูดด้วยความที่ว่า engineering
<laughs> คือมึงเพิ่งเรียนมามันเถอะใช่ไหม
คือมันอยู่ในมปลายอยู่แล้วครับก็
อ๋อ นี่มึงจะด่าพวกกูว่าไม่ได้เรียนว่างั้น <laughs> เอายังไงมันไม่เสถียรชาร์จ power bank อ่ะ
ใช่ พอแวงมันไม่เสถียร
แล้ว power bank ทุกวันนี้มันเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่มันก็คงเสถียรป่ะ
คือมันเสถียรเขาเรียกว่าเสถียรระดับหนึ่ง
แต่มันก็ไม่เท่าไฟบ้าน
ใช่
ที่ใช้อะแดปเตอร์แปลง
ไฟบ้านนี่คือมาจากหม้อแปลงเข้าบ้านนะครับก็220โวลต์
มันก็จ่ายอย่างนั้นตลอดเข้า
50 เฮิร์ตซ์ ใช่แล้ว
แล้ว
คืออย่างเงี้ยสม่ำเสมอ
ไอ้นี่อยู่ดีใช่ไหม
ใช่ก็คือเราก็มาแปลงอีกทีนึง
โอกาสที่จะแบบ
ไม่เรามาแปลงอีกทีกับเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์เนี่ยที่ชาร์จตรงนี้ก็
นั่นแหละเป็นสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ไว้ใจอะแดป
แปลงอีกที
กลัวระเบิด
เตอร์ เออเลยไปไว้ใจ
ก็คุณใช้ปลั๊กสามตากากอ่ะ
เลย เลยไปไว้ใจ power bank มากกว่า
คุณใช้ปลั๊ก ไม่คุณใช้ปลั๊กสามตาดีๆดิที่มันมีเปิดปิดที่เขารับประกันสายเขาหุ้มด้วยไวเบเนียมอ่ะ
เฮ้ย
มันก็จะแข็งแรงทนทานมันไม่ระเบิดมันไม่ฟิวไม่ขาดไม่อะไร
เอ้ยคือความจริงอะแดปเตอร์ที่มาจากโรงงานถ้าอะแดปเตอร์ที่แบบว่าดีๆอย่างที่ติดมา
อะไร 400-500อ่ะ
ผ่านมอก
กับกล่อง ไอเนี่ยไม่ระเบิดแน่นอนคือด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยยากมากๆยกเว้นว่ามันจะลัดวงจรจริงๆ
มันจะช็อตกันข้างในอ่ะ
ใช่ไอที่ว่ามันระเบิดส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตามข่าวดีๆ
อือฮึ
หนึ่งสายปลอม
ใช่
สองแบตปลอมสามอะแดปเตอร์ปลอม
คืออะแดปเตอร์ปลอมเนี่ยมันคิว
คืออะไรที่ปลอมนี่จะไม่ดีสักอย่างใช่ไหม
ใช่
ไม่มันอยู่ที่งาน QC ไง
ขนา ดนมปลอมยังไม่ดีเลย
อ๋อ เอาแล้วอย่างพวกสายชาร์จที่อาจจะไม่ใช่ของมาจากกล่องเนี้ย
ไม่ข้างในอะเวลาเขาบัดกีอะสายเวลามันชนกันอะมันทำให้ระเบิดนะ สายเวลาไฟมันเปี้ยกันอะ
อ๋อ ลัดวงจร
ใช่คือเขาไม่ได้หุ้มให้มันดีไง
อืมอืมอืม
บางทีแบบ
อ่ะอันไหนของอันไหนแล้วเนี่ย
มันละลงละลายแล้วมันไปโดนกันมันก็ระเบิด
ไออันนี้ของพี่อันนี้ของพี่
อันนี้ของพี่
ต้มโคงต้มโคง
อ่ะแล้วมึงไม่เอาต้มมาม่าไอ้ต้มยำมาใส่วะ
เรื่องของกู
แล้วแต่พ่อเลย
ครับผม
ก็เหี้ยอะไร เอาไม่เอามาใส่เรานิ้วเอามันจะอิ่มกันเหรอ
ก็กินอันนี้ไปก่อนเออ
อ่ะพอ แล้วพอแล้ว
เออ
แล้วไงต่อทีนี้
ถึงไหนละ ถึงไหนละ
อะไรนะตั้มบอกว่ามันเสถียรกว่าไฟบ้านเสถียรกว่าเพราะว่า
เออเพราะว่าอะแดปเตอร์เนี่ยเขา
แปลงมาตลอดคือเสถียรคือมันแปลงไฟมันจ่ายตลอด
ใช่ คืองี้ คือไฟบ้านที่มาจากเสาอ่ะมันเสถียรอยู่แล้วพอมาเจอกับอะแดปเตอร์ที่มันแปลงแบบเสถียรอ่ะมันก็เสถียรตลอดมันก็จ่าย
แปลงขึ้นแปลงลง
อ่ะไหนลองพูดเป็นภาษาใต้แปลง
ใช่
แปลงนะแปลงขึ้นแปลงลง
แปลงขึ้นแปลงลง
<laughs> คือมันแปลงไฟไม่ได้แปลงขึ้นแปลงลงมันแปลงฟันไอ้บ้า
โอเค โอเค เผื่อเป็นแฟนภาคใต้เขาดูอยู่เออ
แฟนภาคใต้สวัสดีครับ
ภาคอีสานมาไงครับ
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง <laughs> นี่ไปดูกัปตันอเมริกามา
ครับใคร
ฮะ
ใครไปดูมา
ผม
โอเค
สุดท้ายสไปเดอร์แมนขายตั๊กแตนทอด
ตอนจบตอนจบ
<laughs> spoil แล้วนะ spoil ไม่ต้องไปดูนะ spoil คือไม่อยากให้ทุกคนเปลืองเงิน
อ๋อเพราะเป็นแมงมุมไง
เอาสาระต่อ ตั้มมึงเรียนมามึงว่าอะไรนะมึงไปเรียนมาเมื่อกี้
คือเราควรจะพูดจบตั้งแต่5 นาทีแรกแล้ววะ
พูดไปเถอะมันเขา
เออ
ดูจะได้ไม่เครียดไม่อะไร
เออนั่นไงมันก็สม่ำเสมอเนอะวะ
แล้วทีนี้ถ้าชาร์จกับ power bank เป็นยังไง
คือ power bank เนี่ยสมมุติว่าตอนชาร์จ
แบตpower bank ตอนมันยังเต็มอยู่
5,000 มิลลิแอม
5,000สมมติเต็ม5,000แต่คือไอ้คำนวณเรื่อง power bank เนี่ยไปอีกบทความหนึ่งนะคำนวณว่ามันใส่
อ่า
power bank ได้กี่อะไร ไม่พูดนะ
เออ
เอาว่ามันเป็น5,000มิลลิแอม
มี5,000 มิลลิแอมแล้วตอนมันจ่ายไฟออกมาเนี่ยมันก็จะมีตัวเขาเรียกว่าตัวของมันอ่ะคือจะมีชิปคำนวณไฟออกของมันอยู่แล้วแหละ
ชิปชื่ออะไรชิปชื่ออะไรชิปอ่ะไม่รู้
ไม่รู้
กูเดามั่วพูดต่อ
เออ ก็คือมันจะมีชิปเนี่ยกำหนดการจ่ายไฟออกมาให้ช่องหนึ่งมันจะเห็นนะมันจะมีช่องหนึ่งเป็นแอมหนึ่งช่องหนึ่งเป็น 2แอม
อืม อืม
มันก็คือคำนวณตามของมัน
อืม
แล้วพอเราชาร์จไปสักพักหนึ่งเนี่ยแบตจาก5,000เนี่ยพอเรามันจะเขาเรียกว่าไอ้สูญเสียพวกแบบความต้านทานแรงดันมันก็จะเสียไปคือแบตจาก5,000เหลือ2,000เนี่ย
แรงดัน
แรงดันไฟที่จ่ายมาเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับจาก 2แอมป์เนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณ
มึงขยับเลย
1.5 แอมป์จากฝั่ง1แอมป์เนี่ยก็จะเหลือประมาณ 0.5 แอมป์
คือมันก็จะลดไปตามแบตที่มันลดลง
ตาม ใช่ฉะนั้นเนี่ย
ดังนั้นเวลาจ่ายมันก็ไม่เสถียร
ถูก
แล้วไหนมึงพูดเรื่องอะไรวะอะไรอะที่มันเป็นหลักการอะอะไร
อ๋อเซลล์ลิเธียม
แล้วมันเป็นยังไง
คือไอเซลล์ลิเธียมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเขาเรียกว่าได้ไฟที่ไม่เสถียรไปบ่อยๆเนี่ย เซลล์ลิเธียมเนี่ยก็จะเกิดการเสื่อมสภาพ
เสื่อมสภาพ
จริงไหมดิจริงไหมดิ
จริงนี่
เสื่อมสภาพแล้วเก็บไฟไม่อยู่
ใช่มันก็ลดอายุการใช้งานของมันไป
อีหลี
อืม
อีลีแมนแล้ว
เรียกง่ายๆว่า
ก็พูด
อันนี้มึงหลักการหรือว่ามึงเดา
เรียกง่ายๆว่าเรียกง่ายๆว่าแบตเสื่อม
อันนี้หลักการนี้หลักการ ใช่มันจะทำให้แบตเสื่อมไวขึ้นนะครับ ก็ทางที่ดี
ก็ใช้เฉพาะจำเป็น
ครับ power bank ก็เขาบอกแล้วว่า
อืม
power bank อ่ะ
มันเป็นแบบสำรองเฉพาะเวลาจำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดพัฒนารุ่นใหม่ยังไงก็เดี๋ยวว่าอีกทีนึง
ใช่ ถ้าเกิดแบตแบบความจุเยอะๆอย่าง10,000มิลลิแอมเงี้ย20,000มิลลิแอมเงี้ย
ก็ชาร์จได้
ชาร์จได้ไฟจะไม่ค่อยตก
เพราะว่ามันเยอะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดต่ำ
อ๋อ ถึงว่าเพราะว่าผมใช้สองอันอ่ะอันหนึ่ง20,000อันหนึ่ง16,000
แต่
ถึงว่ามันไม่มีผลไง
ว่า ถ้าเกิดต่ำกว่าประมาณสักเหลือประมาณ2,000เงี้ย
อืม
2,000 3,000 เงี้ย
ถึงจะเห็นผลใช่ไหม
ถึงจะเห็นผล
แต่เราไม่รู้หรอกเพราะมันค่อยๆมันค่อยๆนี่
อ๋อ ใช่ใช่
อืมนั่นแหละ
เราจะมารู้อีกทีตอนเริ่มชาร์จไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม
รู้อีกทีก็ตอนเธอไม่รักเราแล้ว
อ๋อ
ปล่อยเข้าไป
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 แล้วยังไงต่อเนี่ยแล้วมึงพูดอะไรนะที่แบบเป็นหลักการ
เรามีหลักการด้วยเหรอ
ไม่มึงพูดกับกูอยู่เมื่อกี้อะไรลบเซลล์เหี้ยอะไรอะไรเป็นตัวเลขอ่ะที่ตั้มพูดกับพี่อ่ะ
อ๋อค่า B อะไรนะ
ค่าอะไรของมึงอ่ะลบกันแล้วมัน จ่ายอะไรอ่ะมึงยังพูดเมื่อกี้กูยังตกใจเลย
ค่า B อะไรนั่นใช่ป่ะ
กูตกใจว่ามึงเป็นลูกหลานของใครวะเนี่ย
B1 B2 อะไรกล้วยหอมจอนซนอะไรป่ะ
อะไร <laughs> อ๋อไม่เวลาเราจะคำนวณ
เอ๊ะ
<laughs> เวลาจะคำนวณไอ้นี่ไงคำนวณค่าไฟ
อืม
คำนวณแบบว่า
ก็ดูที่มิเตอร์นี่ไง
ค่าไฟบ้าน <laughs> อ๋อโอเค
อ๋อเหมือนพวกโวลต์อ่ะพวกโวลต์ว่าจ่ายมา5 โวลต์1แอมป์เงี้ยเออก็มันก็จะมีสมการของฟิสิกส์อยู่
กูไม่จบไง เหี้ยกูเกิดมารีวิวมือถือเลย
เออ ก็คือไอ้นี่แหละเราแต่ว่ามันความจริงมันไม่ได้ใช้หรอกอันนี้เราคือ
ใช้
แต่ว่าหลักๆก็คือว่าชาร์จกับปลั๊กแปลงที่มีคุณภาพ
อืม
ที่เขาแถมมาน่ะดีสุดแล้ว
คือโรงงานมันวิศวกรเขาคำนวณมาแล้วแหละ
แต่ว่า QC แม่งไม่ดีไงระเบิดตุ้ม
คือไอ้ที่ระเบิดอ่ะ
แล้วสายชาร์จต้องดีเลยนะแล้วสายชาร์จที่ดีซื้อที่ไหนครับ
ใช่ ต้องร้านเราเท่านั้น
ซื้อที่เราเลยครับโอ้โห
ร้านเราเท่านั้น เกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
ที่เว็บอะไรครับ
เว็บ
ซันซี .com โอ้สุดยอดสุดติ่งกระทิงเปี่ยวนะฮะ
รีคอมครับ
มาม่าสุกนี่เนี่ย
คืออย่างน้อยๆก็อุดหนุนเราเราจะได้แบบ
เราก็ได้
มีตังค์ซื้อมาม่าต่อไป
คลิปนี้เหมือนสื่อชัดเจนว่ามาม่า
ไม่มีอะไรจะกินแล้วจริงหมดแล้วจริงๆ
มาม่าครับถ้าเกิดจะเป็นสปอนเซอร์เราติดต่อได้หลังไมค์นะครับ
มาม่ายังผ่อนนะที่ดู <laughs> ผ่อนร้านค้าค่ะเพราะแบงค์ใช้ยามที่มันจำเป็น
ครับ
ไปป่าไปเขาอะไรเงี้ยแต่คือมันไม่ได้เห็นผลว่ามันจะเสื่อมลงทันทีมันไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า
ได้
แต่หมายถึงมันก็จะเห็นผลแบบ
ระยะยาว
ระยะยาวมากๆอ่ะเหมือนแบบอย่างแบบที่ดีๆก็แบบพิเซนที่เขาผลิตให้กับกล้องไลกา
ให้กับ iPhone
ซัมซุง iPhone พวกเนี้ย
อืม
เซลล์ cycle มันจะเยอะ
มันจะได้ประมาณ
มันจะเยอะกว่าแบบมือถือทั่วไปประมาณเท่าหนึ่ง
ทั่วไป อืม
ถ้าเกิดแบบไหนที่แบบผลิตประมาณเนี้ย OEM โรงงานประมาณเนี้ยฮะมันก็จะแบบมีความถึกที่เยอะอย่างแบตหัวเว่ยเนี่ยใช้กี่ปีครับตั้ม
3 ปี
3 ปีพังแล้วแบตแม่งยังอึดอยู่อ่ะคือเครื่องแม่งไปแล้วอ่ะ
มือ เออเครื่องไปก่อนแล้ว
CPU แม่งไม่ได้แล้วแต่แบบแบตยังอึด
วิวนี่รันเฟซบุ๊กไม่ไหวแล้วแต่แบตนี่ยัง <laughs> อยู่
อย่างที่ผมบอกครับมือถือแต่ละตัวมีเกณฑ์ในการตั้งราคาไม่ใช่อยู่ดีเขาตั้งมั่วๆขึ้นมาขายมันก็ขายไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
มันต้องควบคู่คุณภาพอย่าง มือถือตัวหนึ่งมันสเปคมันไม่แรงอ่ะแต่มันอาจจะไมโครโฟนมันดี
ชิปเสียง
อืม
ชิปเสียง
มันดี
เสียงดี
ตัวรับ Wi-Fi
ใช่
เซลล์แบตมันดีมันใช้ได้นานเพื่อคนที่แบบใช้ใช่ไหมไม่อยากไปซื้อก็นั่นนะฮะ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
นั่นแหละครับในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วแบตของพี่เส้นนะครับมันจะ
เรื่องลืมใส่
เขาบอกว่า มันจะเป็นเซลล์ลิเธียมพิเศษซึ่งเขาอวยมาแบบนี้กูก็อวยตามไปอย่างนั้นนะฮะก็คุณภาพมันก็ยังเห็นอยู่
ก็ไม่งั้น
มันไม่งั้นมันไม่พูดใช่อย่าง
Apple ก็คงไม่เลือกหรอก
Apple ทำไมแบตมันเสื่อมเร็วเพราะว่า
ชาร์จไปเล่นไป
มันชาร์จไปเล่นไปเพราะว่า i5 แบตมันหมดไว
เอา อย่างi5ชาร์จประมาณ3รอบต่อวัน
ไม่พอ5รอบวันหนึ่งชาร์จอยู่ในรถเล่นด้วยแล้วกัน
ชาร์จไปเล่นไปด้วยมันจะไม่เสื่อมได้ไง
เดี๋ยวประมาณนั้นนะฮะ
โอเมก้า
นี่เกี่ยวกับแบตนะก็บางทีเราก็มั่วบ้างถูกบ้างแต่ส่วนมากจะถูกประมาณ 99.9%
เอาตอนเหลือประมาณ 99.92 แล้วกัน
ก็ตามเนี้ยฮะที่ตั้มมันเรียนมาพวกผมไม่ได้เรียนมาก็ถ้าผิดอะไรก็เม้นด่ามันคนเดียวแล้วกัน นะครับ
เอาที่เลย
แต่ว่าก็คุณก็ใช้อะแดปเตอร์ที่แบบมาตรฐานใช้สายชาร์จดีมากๆซึ่งซื้อจากร้านเรานะฮะแค่นั้นก็พอ
ครับจากโรงงาน เอาที่แถมมากับมันแหละดีแล้ว
แล้ว power bank ที่ดีก็ต้องซื้อจากที่เราอีก
ใช่
ใช่ครับ
ซื้อร้านอะไรครับร้านอะไร
zapsp.com นะฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีมากเลยสวัสดีครับ
ชอบ สวัสดี